Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอีก fan หนึ่งนะคะในจังหวะ Cha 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 เป็นการออก fan หรือว่าการทำ fan ที่นิยมกันอีก figure หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Open Hiptwist ค่ะ Open Hiptwist แล้วจบด้วย Fan Position นะคะสำหรับผู้ชาย สมมุติว่าตอนนี้ข้างหน้าครูเสาคือผนังผนังห้องนะคะ การที่เราจะทำ figure Open Hiptwist ไป fan ให้เรายืนหันหน้าเข้าผนังห้องค่ะ two three แล้วเราทำ slip chassé four and one two three แล้วเราทำ chassé hip twist ค่ะ four and one เดี๋ยวผู้ชายเราทำสอง figure ด้วยกันนะคะ คือสองบาร์แล้วเราก็จะได้ Open Hiptwist into fan ค่ะ เริ่มจากทำหันหน้าตรงนะคะ หันหน้าตรง แล้วทำ two three slip chassé ค่ะ four and one พอบาร์ที่สองให้เราทำ chassé hip twist two three เรา turn ทางซ้ายนิดหน่อยนะคะ four and one เราก็จะจบด้วยการเฉียง ถ้าสมมุติตรงนี้เป็นผนัง เริ่มด้วยตรงผนัง center เราหันหน้าตรงผนังนะคะ เสร็จแล้วจบด้วยหันหน้าเฉียงผนังค่ะ สี่สิบห้า องศานะคะ เดี๋ยวเราลองดูจากข้างหน้าก่อนนะคะ two three four and one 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 ถามว่าบาร์ที่สองของ Open Hiptwist เราจะทำเช็คได้ไหมได้ค่ะ check forward ก็ทำได้นะคะ หรือเราจะทำ Chassé Hip Twist อย่างเมื่อกี้ก็ได้ two three four and one แต่ตรงนี้ให้เราทำ slip chassé ค่ะ two three ทำ check forward four and one แต่ถ้าเราต้องการให้รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีอะไรมากขึ้นก็ทำ chassé hip twist ค่ะ Open Hip Twist เป็น figure ที่นิยมใช้ในจังหวะ cha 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 หรือเป็น Popular Figure เราจะเห็นหลายๆคนเริ่มต้นที่จะเต้น cha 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 ก็มักจะเริ่มต้นด้วย Open Hip Twist ไป fan หรือบางคนเรียกว่าออก fan นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราลองเต้นนะคะ figure หรือ step ของผู้ชาย Open Hip Twist ไป fan ค่ะ two three four and one two three four and one เริ่มด้วยหันหน้าตรง จบด้วยหันหน้าเฉียงไปทางซ้ายนะคะสำหรับ Open Hip Twist ไป fan เดี๋ยวเราดูด้านหลังค่ะ เท้าขวาที่เรายืนคือ step ที่เรานับ one ก้าวเท้าซ้ายนับ two three four and one ตรงนี้เราทำ slip chassé ต่อด้วย two three hip twist chassé ค่ะ four and one เวลาเริ่มให้เราเริ่มหันหน้าตรงผนังนะคะ วิธีการฝึกทิศทางง่ายๆ คือหันหน้าตรงผนังค่ะ two three four and one two three four and one จบด้วยหันหน้าเฉียงผนังค่ะ แล้วผู้หญิงอยู่ทางด้านซ้ายมือเรา เราก็จะได้ Open Hip Twist Fan Position นะคะ เดี๋ยวลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรายืน step เท้าขวานับ one และขึ้นหน้าเท้าซ้ายทำ slip chassé two three four and one two three four and one มีสองบาร์นะคะ บาร์ที่สองทำ chassé hip twist ค่ะ ครูเสาหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ผู้ชายสามารถฝึกซ้อม Open Hip Twist ที่จะไป fan ซึ่งเป็นที่นิยมใช้กันได้นะคะ ฝึกซ้ำๆฝึกบ่อยๆค่ะ แล้วจะทำให้เราเต้นได้คล่อง ฝึกให้เราเต้นได้คล่องด้วยตัวเองแล้วเราค่อยไปเต้นกับคู่ จะทำให้เราเต้นได้สนุกยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ฝึกลีลาศง่ายๆได้ทุกที่ทุกเวลากับครูเสาค่ะ